The Feel ที วี Game Channel สวัสดีเธอ สวัสดี โอ้โห ไม่ตายว่ะ เฮ้ย นายเราเป็นเพื่อนกันได้เว้ย เราคุยกันได้เว้ย
ใช่เหรอ
คุยดีๆไม่เป็นใช่ป่ะ ได้ เราคุยกันได้เว้ย เราคุยกันได้ ขอโทษทีเมาส์มันพัง ไอ้หนุ่มระวังตูด <laughs> กูเจอมึงอีกแล้ว มึงจะตามล้าจองขวัญกูไปถึงไหนวะ
ช่องร้านช่องร้าน
เอาดิ ภาพติดตาเลยเห็นป่ะ นี่ไง
เออ
นี่ไงไอสัตว์นี่อีกละ เฮ้ย ขอยืมมีดหน่อยได้ป่ะ เพื่อนกันเพื่อนกันเว้ย ยืมมีดหน่อย โห นายอะไรน้ำใจว่ะ นายไม่มีน้ำใจเลย นี่ไงมาดิเป็นไง
อะไรนี่ไง
ขอสักสิบคนได้ป่ะเนี่ย นะสี่ห้าคนเอากูไม่ลงหรอกเว้ย มันต้องสิบคนเว้ย เฮ้ย เราเป็นเพื่อนกันได้เว้ย เราคุยกันได้เว้ย นายไงกูว่าแล้วมันจะมีอาเบะร้อยตูดไอ้เหี้ย แน่ ปวดขี้ใช่ป่ะเนี่ยมานั่งใส่กูเนี่ย ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ย แน่ มึงรู้จักเปล่ากูคือเทพเจ้ากวนอูเว้ย
กาวแม่งไก่
เฮ้ย มึงจะไปไหนมันยังไม่จบเว้ย ไอ้สัตว์ มึงฆ่ากูใช่ป่ะ มันยังไม่จบสัตว์ มึงวิ่งหนีไปไหน มึงเป็นเดอะแฟนหรือเปล่าวะไอ้สัตว์
นี่ไง
ไอ้ระวังตูดองค์หญิง แน่
เออระวัง
เขาบอกว่าเด็กกาวไก่ว่ะ
เอื้อ
ระวังตัว
ใครว่าไก่ไม่มีสัตว์กูมันระดับ วี ไอ พี ไอ้เหี้ย
อะไรเหรอมึงมึงขี้โม้ไอ้
นี่ไง อือ
เนี่ยล่ะ
ไก่
มาลายกูเรียกมึงเนี่ยไอ้มาลายเทพกาโบเนี่ยโอ้โห
เอ้ยเอ้ยตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลยโอ้โหขอโทษทีมือมันหลวงแน่แน่แน่ไม่ได้กิน
อุ้ย
อือ
กูหรอกอะไรอะไรคิดจะหลอยตูดเทพกันดีเหรอไม่ได้กินหรอกเว้ยอะไรไอ้หัวงอกจะเอาใช่ป่ะได้แน่ไงบอกแล้วเอ้ยฟุกนี่ว่า
อือ อือ ไอ้สัตว์เอ้ย
ฝันโดนยังไงโอ้โหไอ้เขียวชะอมสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้เขียวอมไอ้เขียวชะอม
ฟุกฟุกอะไรอ่ะ อะไร
เฮ้ยเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกัน
คุยเหี้ย
นี่ เขียวชะอมหลัง
อะไรอะไรมึงเออ
อะไรอ่ะสัตว์เอ้ยระวังหลังระวังหลังนั่นนั่นนั่นหลังเกิดนั่นกูล้อเล่น
เอ้ยเอ้ยนี่หัวแตก
นายนี่นี่เอาดิหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลังเราขึ้นแต่แม็กทิกเว้ยเราหลบได้ ไม่ได้กินแล้วหรอก เอาดิไอ้สัตว์
เดี๋ยวกาวไก่วะ
อะไรอะไรเอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิ อะไร
นี่จะตัวใส
เออเอาดิ
เอ้ยโอ้โหมึงหลบได้เหรอนี่ไง
อะไรอะไร
เฮ้ยนายเราเป็นเพื่อนกันขอยืมมีดหน่อยได้ป่ะ
เพื่อนเหรอเพื่อนเหรอเพื่อนเหรอ
อะไรจะเอาใช่ป่ะเขียว หัวแดงมึงอะยืมมีดหน่อยได้ป่ะเด็กแว้น
ไม่ให้กูไม่ให้กูไม่ให้
นี่ไงมึงจะทำเหี้ยอะไรกูไม่ให้กูยืมใช่ป่ะได้
เอาไปเดี๋ยวไปดิ
อาริเกโตฮิปโปเปเตมัส <laughs> กูพูดเหี้ยอะไรวะเนี่ยนี่คือการเรามาตอบแทนในการให้ยืมมีดเรา
ไอชิบหายกูให้มีดมึงแทงกูเหรอ
มึงมอบเหรอมึงมอบเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยเมื่อกี้มึงมอบเหรอ
เฮ้ยเป็นการขอบคุณเว้ย
ความความ
เมื่อกี้มึงมอบเหรอ
โอ้โห มีที่ให้อยู่เสียงไม่อยู่แถวถังขยะโอ้โห สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูกูเทพแห่งขวานเว้ย
มึงมึงตัดออกหลายฉากแน่เด็กกาว
ไอเดกาว
กูเทพหลบมีดไอ้เหี้ยเป็นไง
อะไรไอ้หนังไก่มึงบ่นอะไร
ตัดหลายชาติตัดหลายชาติกูบอกให้
ไหนมาดิสัตว์
ไอ้หนังไก่มึง
เดี๋ยวกูจะอัด
โดน
บ่นอะไรไอ้หนัง
เดี๋ยวกูจะตัดคลิปแต่ตอน
คิวจัด
ไก่
ฆ่าพวกมึงได้อะบอกไว้เลยสัตว์ <laughs> ไม่ได้กินกูหรอก
ไอ้หนังไก่
ตอนฆ่าได้อะมีหรือเปล่า
นี่ <laughs> เฮ้ย <laughs> เรียกไม่ตอบไอ้สัตว์อะไรอะไรสัตว์มีมาลังอย่าทางพี่นะน้องนะนี่ไปเรามาจะแจ้กันดีกว่าไอ้อ้วนมานี่อ้วนหลังเออมานี่มานี่งอกงอกมานี่กูมีของขวัญให้มึงดู Happy New Year นี่เป็นไงสัตว์ลูกผู้ชายเขาไม่นั่งกันหรอกเว้ยไอ้เหี้ยคอนก็มาว่ะคอนใช่ป่ะมึงก็ไอ้สัตว์กูแพ้คอนไอ้เหี้ยไหนไหนไหนไอ้สัตว์มาดิมาดิกูเทพแห่งคอนเว้ยเฮ้ยระวัง
เฮ้ยเขาบอกว่าเอา
มึงโม้
หลังหลังไอ้ไอ้แดงหลัง
มึงโม้
ตัดออกหลายชาติก็บอกให้
หลังมึงอะ หลังมึงอะเอาดิ
อะไร อะไร
แน่กูว่าอะไรเหี้ยต้องมาหลังสัตว์ลงมาดิมาดิเข้ามาดิมาดิมา <laughs> ไม่มาใช่ป่ะกูไปเองก็ได้เว้ยนี่เด้นี่เด้เอาดิสัตว์บอกแล้วสัตว์อย่าหาว่ากูไม่เตือน
เฮ้ยลุงลุงมัน
เดอะกาว
ลุงมัน
มาดิมาดิสัตว์ขอสักสิบคนเนี่ย
นี่ไง นี่ไง
ขอไม่มีคุณภาพสัตว์ไอ้เหี้ยไม่ตายมึงสาอาจารย์หมูมาหรือเปล่าอะไรมองหน้าเจ้าใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาดิ
เอาใช่ป่ะเขาหามองหน้าไอ้เหี้ยเอาดิ
เก่งเหรอเอ้ย
เอาดิ